ค่ะ สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ พบกับ วันต่อวันด้วยพระคำของคริสตจักรหัวกุญแจนะคะ เช้าวันนี้ก็อยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่สองข้อหนึ่งถึงสี่นะคะ พระธรรมฮีบรูบทที่สองข้อหนึ่งถึงสี่นะคะ ในหัวข้อ จงใส่ใจและอย่าละเลยไปจากพระวจนะนะคะ พระธรรมตอนนี้เป็นพระธรรมที่เตือนสติและหนุนใจผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ทุกคน ที่จะไม่ละเลยข้อความที่เราได้ยินได้ฟังนะคะ เพื่อเรานั้นจะไม่ห่างไกลจากข้อความเหล่านั้นนะคะ นั่นก็คือพระวจนะของพระเจ้านะคะ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่าอย่างไรบ้าง ให้เรามาดูด้วยกันนะคะ ในฮีบรูบทที่สองข้อหนึ่งถึงสี่นะคะ กล่าวว่า เหตุฉะนั้นเราจะต้องสนใจในข้อความเหล่านั้นที่เราได้ยินได้ฟังให้มากขึ้นอีก เพราะมิฉะนั้นเราจะห่างไกลไปจากข้อความเหล่านั้น ด้วยว่าเมื่อพระดำรัสซึ่งทูตสวรรค์ได้กล่าวไว้นั้นปรากฏเป็นความจริง และการล่วงละเมิดกับการไม่เชื่อฟังทุกอย่างได้รับผลตอบสนองตามความยุติธรรมแล้ว ดังนั้นถ้าเราละเลยความรอดอันยิ่งใหญ่แล้ว เราจะรอดพ้นไปอย่างไรได้ ความรอดนั้นได้เริ่มขึ้นโดยการประกาศขององค์พระผู้เป็นเจ้าเอง และบรรดาผู้ที่ได้ยินพระองค์ก็ได้รับรองแก่เราว่าเป็นความจริง ทั้งนี้พระเจ้าก็ทรงเป็นพยานด้วย โดยทรงแสดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ และโดยการอิทธิฤทธิ์ต่างๆ และโดยของประทานจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งทรงประทานตามน้ำพระทัยของพระองค์ ค่ะ นี่เป็นคำเตือนสติครั้งแรกในห้าครั้งที่พบในพระธรรมฮีบรูนะคะ จุดมุ่งหมายของคำเตือนเหล่านี้ก็เพื่อหนุนใจผู้อ่านทุกท่านนะคะ แล้วก็คริสเตียนทุกคนเลยนะคะ ที่จะสนใจแล้วก็เชื่อฟังในพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ พระเจ้าพี่น้องคะ พระเจ้าไม่ได้นิ่งทรงนิ่งเฉยและปล่อยให้ลูกของพระองค์กบฏต่อพระองค์นะคะ กบฏต่อพระองค์ พระองค์จะตัดกับเราโดยตรงนะคะ พระองค์จะตัดกับเราต่อไปนะคะ และถ้าจำเป็นพระองค์ก็จะตีสอนด้วยเช่นกันนะคะ ผู้เขียนพระธรรมฮีบรูหนุนใจให้คริสเตียนนะคะ ที่จะสนใจนะคะ ความรอดอันยิ่งใหญ่ซึ่งได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ มิฉะนั้นเราจะห่างไกลไปจากข้อความเหล่านั้นนะคะ ซึ่ง ความจริงแล้วนะคะปัญหาฝ่ายวิญญาณนะคะมีสาเหตุมาจากการละเลยมากกว่าการล้มเหลวในส่วนใด ในส่วน อื่นใดของเราบ้างนะคะเช่นเราละเลยพระวจนะคำของพระเจ้าเราละเลยในการอธิษฐาน การนมัสการกับคนของพระเจ้าและโอกาสอื่นๆสำหรับการเติบโตฝ่ายวิญญาณนะคะผลก็คือเราเริ่มล่องลอยไปตามกระแสนั่นเองถ้าเราละเลยสิ่งเหล่านี้นะคะเราก็จะเริ่มล่องลอยไปตามกระแสนั่นเองนะคะ ในสมัยพระคัมภีร์เดิมนะคะคนที่ไม่ใส่ใจพระวจนะของพระเจ้านะคะบางครั้งพระเจ้าก็ลงโทษนะคะพระวจนะนั้นประทานผ่านทางทูตสวรรค์นะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เองนะคะเราต้องยิ่งมีความรับผิดชอบมากขึ้นต่อพระวจนะในข้อที่สอง ต่อพระวจนะคำของพระเจ้ามากขึ้นนะคะซึ่งในข้อที่สองได้พูดถึงการล่วงละเมิดนะคะซึ่งพูดถึง พูดถึงบาปที่ได้ทำผิดกฎนะคะ ขณะที่การ ขณะที่การไม่เชื่อฟังนั้นชี้ให้เห็นบาปที่ได้ละเลยนั่นเองนะคะไม่ทำในสิ่งที่ควรทำ นะคะนั่นก็คือบาปที่ละเลยนะคะ และคริสเตียนจำนวนมากในทุกวันนี้เองนะคะก็เคยชินกับ พระวจนะของพระเจ้าและละเลยพระวจนะนั้นนะคะ ดอกเตอร์ วี เอส บี นะคะ ค้นพบว่าการละเลยพระวจนะของพระเจ้านะคะและการอธิษฐานทั้งส่วนรวมและส่วนตัวเป็นสาเหตุของการล่องลอยฝ่ายวิญญาณนะคะซะเสียส่วนใหญ่นะคะ และดอกเตอร์ก็ยังกล่าวอีกว่าการล่องลอยไปตามกระแสนั้นง่ายนะคะแต่การที่จะทวนกระแสกลับมานั้นยากยิ่งกว่า นะคะ พี่น้องคะความรอดนะคะ เป็นความรอดที่เราได้รับนั้นเป็นความรอดที่ยิ่งใหญ่ที่ซื้อมาด้วยราคาสูงซึ่ง นำพระสัญญานะคะและนำพระพรอันยิ่งใหญ่และนำไปสู่มรดกอันยิ่งใหญ่เมื่อถึงศักดิ์ศรีนะคะเราจะละเลยความรอดนั้นหรือไม่นะคะเราจะละเลยความรอดที่พระเจ้าประทานให้เรามานั้นได้อย่างไรนะคะเช้าวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะให้เราสังเกต ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราดูนะคะว่าเรากำลัง ละเลยใน พระวจนะคำของพระเจ้าหรือเปล่าทุกครั้งที่เราฟังคำเทศนาหรือว่าทุกครั้งที่เราฟังคำหนุนใจแบ่งปันหรือว่าเราอ่านพระวจนะคำของพระเจ้านั้นเราได้กลับไปใคร่ครวญหรือไม่ว่าพระวจนะคำของพระเจ้านั้นตรัสอะไรบ้างกับเราในวันนี้กำลังสอนอะไรเรานะคะให้เราที่จะใส่ใจกับสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังจากพระวจนะคำของพระเจ้านะคะเพื่อชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรานั้นจะเติบโตมากขึ้นและติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้น และที่สำคัญเราก็ ได้ทำตามพระวจนะคำของพระเจ้าที่บอกว่า จงใส่ใจและอย่าละเลยไปจากพระวจนะคำของพระเจ้าเมื่อเราใส่ใจนะคะเราก็จะไม่ห่างไกลจากพระเจ้านะคะ เราก็จะรู้สึก เราก็ จะรู้รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีสันติสุขในชีวิตของเรานะคะเพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเราตลอดเวลานะคะทุกครั้งนะคะหลายครั้งเองอาจจะมีการ หลายครั้งเองเราในการเฝ้าเดี่ยวของเราเราอาจจะลืมบ้างพี่น้องลองสังเกตดูนะคะเราขาดการเฝ้าเดี่ยววันหนึ่งเราจิตใจของเรารู้สึกอย่างไรบ้าง เรารู้สึกเปล่าเปลี่ยวหรือเปล่าอ้างว้างหรือเปล่านั่นเป็นเพราะว่าเราขาดกัน ในการใส่ใจพระวจนะคำของพระเจ้านะคะฉะนั้นเช้าวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องสั้นๆว่าให้เราที่จะใส่ใจในพระวจนะคำของพระเจ้าอย่าละเลยไปจากพระวจนะคำของพระเจ้ายิ่งพระคุณความรอดของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้กับเรานั่นคือความรอดอันยิ่งใหญ่ที่ซื้อมาด้วยราคาสูงนั้น เราจะ บอกกับพระเจ้าเลยว่าเราจะไม่ละเลยเราจะตอบสนองกับพระคุณที่พระเจ้าให้เรานะคะโดยการใส่ใจในพระวจนะคำของพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะทรงเสริมกำลังพี่น้องหากยังมีสิ่งใดที่ยังขาดตกบกพร่องขอพระเจ้าเสริมกำลังและให้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตแต่ละวันที่จะดำเนินกับพระเจ้าต่อไปเพื่อจะติดสนิทกับพระเจ้าแล้วก็มีชีวิตมีชีวิตที่เป็นพระพรต่อผู้อื่นต่อไปนะคะเราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าข้าลูกทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าในสำหรับเช้าวันนี้ที่พระคำของพระองค์ที่หนุนใจเราที่เรานั้นจะใส่ใจกับพระวจนะคำของพระองค์มากขึ้นเพื่อเรานั้นจะเป็น ลูกที่ สนิทกับพระองค์ลูกที่สนิทกับพ่อสามารถพูดคุยกับคุณพ่อได้ทุกเรื่องพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าช่วยทรงโปรดเมตตาด้วยหลายครั้งเองในการดำเนินชีวิตของเราอาจจะมีอาจจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามขอพระเจ้าช่วยทรงโปรดให้อภัยและโปรดทรงเมตตาที่จะทรงให้โอกาสกับลูกทั้งหลายที่จะกลับมาหาพระเจ้าและเดินในทางของพระองค์ที่เรานั้นจะเดินสวนกระแสพระเจ้าค่ะแม้ว่าในโลกนี้จะมีกระแสมากมายที่กำลัง ผ่านไปในชีวิตของเราแต่เรานั้นจะไม่ติดตามสิ่งเหล่านี้ที่ อยู่ในโลกนี้ภายใต้ภายใต้ดวงอาทิตย์ทุกสิ่งนั้นล้วนอนิจจังพระเจ้าค่ะแต่เรานั้นจะติดตามพระองค์ขอพระเจ้าโปรดทรงเสริมกำลังแล้วก็โปรดทรงหนุนกำลังลูกทั้งหลายด้วยเช่นกันและในการดำเนินชีวิตของลูกทั้งหลายในวันเช้าวันในวันนี้เองที่พระองค์นั้นจะทรงโปรดทรงสถิตอยู่กับลูกทั้งหลายใน ทุกๆที่ที่ลูกทั้งหลายไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและปกป้องทรงปกป้องด้วยเช่นกันพระเจ้าค่ะลูกทั้งหลายขอฝากมอบชีวิตของลูกทั้งหลายไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน แล้วพบกับ วันต่อวันด้วยพระคำในวันต่อไปนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ